เมื่อคุณโหลด mod Doors มาแล้วพอผ่านมาวันหนึ่ง คุณเอาเมลอนออกมาตัวหนึ่ง เออ เอาเมลอนออกมาดีกว่า ฮะ เฮ้ย มันมองหน้าเรา ได้ไง มองหน้าอีกแล้ว เคยเห็นสองรอบแล้วนะเนี่ย เออ ไม่เคยเห็นเลย What the hell ได้ไงอะเห็นครั้งแรกนะเนี่ย ในเกมเนี่ย เห็นแต่อยู่ใน YouTube เฮ้ย What the โอ้โห โอ้โห แต่ละตัว Figure ล่ะเป็นไหม Figure ก็เป็น โอ้เป็นหน้าเมลอน อันนี้ก็เป็น ยังไงอะมันเป็นไปบ่ได้อีหาวิธีการฆ่ามันแบบอื่นดีกว่า อ่ะ เอาอันนี้แทงตัวมัน แทงไปเลยอ้าวคอขาดไปซะ โอ้ ได้ไงวะเนี่ย